ปลาดีเด้อปลาลุงเอฟซีทุกคันเนี่ยนี่ตอนเราเขาจะซองประจอยเด้อมาเอาบุญน้อกันเด้อปลาลุงเนี่ผินยานอันเอาเกือบเพลินามาพี่ดูพี่ทั้งอายพี่ได้ดูพี่พี่มาพี่ได้มาพี่ดูมา,มา,าม,มาไหมมาไหมาไมาพี่ พ yeah, ี่ดุน้องอัะน้องว่ะเลยเด้อมาเด้อมาเด้อพี่นะอาเฮ็ดยังนี่พี่นะเฮ้ยย่อมองยังเฮ้ยฝืนบอกเอาเว้เอาเงินใส่คันน้องใหม่เอาออกเลยปะน้องใหม่อันนั้นเขาลงไปไหวอยู่รึมมันอ่ะคันเไป ถูกเอ้ยถืจ้าแล้วถูกถูกกันหนกถูกร้องถูกร้องอีกพอพาเห็ดอีกถูกไปถูกกันถูกร้องกถูกร้องถูกถูกงาบๆเดี๋ยวพึ่งไปเดยพอแล้วแล้วกันพอเลยอะพามาวัดทันใจเด้อเหมือนฟาลุงเลยเนาะ

อาลูกสาวมามาตั้งแต่เกันยังน้อยอาทุทุทุเออนางน้องทุเออทุอะไรรู้ทุเด้อทุเด้อฮ่อนพี่น้อยอากาศตัวฮ่อนขนาดเนาะอันนี้จัก๊กเอาไว้จักจะเอาขึ้นมาเนี่ย บอวลูกอ <Okay. S 1> ันนั้นเมีไม่น้องไปบ่ายอยู่รุมอันนั้นนะเอาเนละูอไปเิ่าไเพิ่ม่ไปเ่าไเพิ่มเอาไ่วันน้องยอมังยุอธิษานย่อมังนุ่งลูเอ้ยลานเอ้ยเฮด่าห์เฮดของอาแล้วลูกก็เอาไปนะของอาล่อขันก่อน ตูเจ้าวันนี้ฮ่ามันต้องหยดบาทก่อนบอสเอหยาขึ้นได้ลูกจะเป็นมายิ่งนะพ่าต้องเสียงย่อมึงหาพ่อขึ้นบอสเสียงย่อย่อมึงดูค่ะเอาเงินหยดก่อนเลยปะเอาเงินหยดหยดพึ้นก่อนเด้อหยดก่อนบอเออหยดอธิษฐานมาน้าชาลังเลย Mà thàn con ơi, bà chơi vậy? Bà chỉ nè này, này. này. Vào quá <laughs> nhau Chút nè cứ ừ. chú bảo, cứ cào cứ bảo, bảo nè บมลุยฮะโมลุยเลยพอวาสิรวยอยู่บ่วะเอาขึ้นแล้วนะผลลุ้ยนะฮะขึ้นนะรวยน่ะแล้วถ้าถ้าว่าบมลุยนะขึ้นบ่ขึ้นนี้ดิลองทีนี้ดลองทีนี้เอ้าว่าอธิษฐานได้ไหนวะก็ถามโรวยนะให้ยุขึ้นปะขึ้นนี้ดิให้ยุกจนนี่เห็นไหมโอ้จะกระบะออกมาได้เลย พอวันรวยชานี้รวยอยู่บ้างนะอ่าลองบ้งอ่ะตอนนี้อืมว่าชานี้บนรวยหน่อยยุกเนียยกขึ้งเนาะยก้อออมัางมันกนกันป่เดาขึ้นเนอบ้างมันทึ้งไปเลยอันลางยาโยคอันบ้างสามล้อไนเอาลงมาสามล บตัวนี้ว่าคืนแน่นอนตัวนี้อ่านร้องมือค่ะพอบุญยกคือนเบาแท้อีละอย่าเฮ็ดดุ๊กเพิ่นกับพ่อเพิ่น Nhung màu này. <laughs> à, bạn nhá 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 bạn นางถาเร่อนางถาเร่อก็จะไปใกล้เร่อพายเด้อทูจ้าทูรถทูรถนางคักแท้ว่าจะทัวคักได้รึ

่านคืนที่ลูกไมอะเกิดไมใ่เกิดไปย่างไปท่ายลู cha, ơi là mượn ừ, biểu hết nhang cái biểu cái biểu cái anh thùoao vào gàn cái biểu nhảy cả biểu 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 no no biểu bố hết lúp vậy sa bố pin bố pin Hà nong chỉ hết năm này no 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 mà <laughs> ừ, gì đấy, máy sẽ phục với bay. băng sang thu. băng cày, băng pa? Bằng bằng cây, đấy, bằng đấy. bằng cày quá bằng cày quá À, phải bên cây, ba beng kai ba beng ừ. kai ba beng kai ba beng kai ba về kai ba beng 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 ba beng kai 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 ba beng kai

Sure, hảo mãi hát bói, chơi này hai bài hai bài hai bài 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 bố bài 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 เดแเดาแพ้คนแพ้คนได้ห่นกับมี่ได้ถ้าห้าบุมี่นะเลยเศราแล้วจับบอลแล้วเฮ้ยลูกบันไแนบันไหนไปหายเชื่อวไปอย้อยแล้วเป็นนลย้วาลพุณาอิละล้านผู พวกเน่อีหล่าลานพอดเลยนะวันนีวกอีหล่าลานไปบังข้ากัตะกวงปะฮะูว้าตัวงลูกนะผานบริกวงนะโอ้ผานบริกวงนะููไปลูกไปไปบ่งไปไปบ่งกวงปะ เรื icate, ่องกวงวรุพานน่ะไปลูกไปไปน้ําเบื่อยพุ่นเด้อพุ่นไปเบิ่งน้ําเบื่อยพุโตยังอันน่ะโตยังเฮยน่ะกวงเเนาะกวงเนี่เออบ่ได้าบ่เด้นี่น่ะ มันยันคนผู้ชัดมันบริยานแน่กวงบ่ยผ่านบ่มามันยังน้อยนกนังเฉาขาวน่ะนกยุ่งบ่พูนพุนพูนตัวน่ะเฮ้ยพุนพูนตัวสีน่ะโอ้ตัวนี้

ตัวหาง nhau เดี๋โอ้โหยำน่อไม้คือสีนั่นแท้นี่นีไปจักนี่าฮักน่อไม้มาแกงนะปะเอาบริบาแล้วทนยังได้บุญนเอากินน่อไม้ในวัดยังดีนะตเกาไปขอ้อคู่บาววัดวัดนวเนาะ

ใกปจอยล้เอากันเพิ่คอกันะเพมามันคือผ่านแต่วันโมมีเขานะอันผ่านมนต้องมีเขานาะนี่นะใกล้เพิ่มทวงมีเอาข่าแบบน้อยๆไอ้อดเข่ารออรอนพ่นละแกล้นก่เอ้เอ้ามันเห็ดเห็ดตัวโคงๆเนอะ

บุญฮาเกือบว่าเฉงอบจ้าคับกดกระเพิก่นี่เนไปจะไปทุจ้าเลยดูใบดูลูกกใบลูกทุ่ยาดูทุ่ยาเนาะถ้า้ลูกไปขืนทุ่าเนี่ยเกือบใส่เกือบที่นี่ได้ข้นนะ

อูทเบิ่งได้เลยได้ล้จะตามโรเองยนชื่อรียนไมาบิจาบเลยมาบิจเขาไม่ได้บิจาคเกือว่าถุยจ่าถุยจ่านะทันใจไปทันใจมาทันใจ้รูดทารพี่น้องเลยระุนขอรถขอรถอโอที่ทันใจเทพบอว่าเป็นปีนี่ปีนึ้น่าหานี ถ้าวา<อ>า่าปีนี่เลยถ้าเออถ้าว่าได้ปีนี่เป็นเมื่อวันแรกวันแรกถูกเช็ดเนาะเบะฮันเปี่ยนบวะเห็นเลยว่ยนวะจุ๊บเลยนะเห็นว่าคอห้องคือชื้นอ,อันนี้แหละนี่เนี่ยออประมาณนั้นแหละ